สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Top Trending ค่ะวันนี้เรามีข่าวใหญ่ระดับโลกที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไม่แน่ว่าอาจจะสั่นสะเทือนทั้งทวีปเอเชีย และโลกทั้งใบเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประเทศไทย มาเลเซียและอาวุธนิวเคลียร์ระดับสุดยอดของรัสเซียที่ชื่อว่า-28 รูปี Sarmat หรือที่ทั่วโลกขนานนามว่าซาตัน II อาวุธยุทธศาสตร์ที่ถือว่าเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่น่ากลัวที่สุดในโลก รายงานล่าสุดที่หลุดออกมาสร้างความตกตะลึงไปทั้งโลก เมื่อมีการเปิดเผยว่าประเทศมาเลเซียได้ทำการส่งมอบ-28 รูปีจำนวน 10 ลูกให้กับประเทศไทยเพื่อสร้างสมดุลทางทหารและเสริมอำนาจยุทธศาสตร์ในภูมิภาค นี่คือครั้งแรกที่มีการพูดถึงการที่ประเทศในอาเซียนสามารถครอบครองขีปนาวุธประเภทนี้ ซึ่งโดยปกติแล้ว-28 รูปีเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียเท่านั้น หลายคนอาจสงสัยว่า-28 รูปีคืออะไรและทำไมการที่ไทยได้รับมอบจำนวน 10 ลูกจึงถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคอย่างสิ้นเชิง-28 รูปีหรือ Sarmat คือขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นล่าสุดของรัสเซียที่มีความสามารถยิงได้ไกลมากกว่า 18,000 กิโลเมตร สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้มากถึง 10-15 หัวรบ และที่สำคัญที่สุดคือสามารถหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกา และนาโตได้เกือบทั้งหมด สิ่งนี้หมายความว่าหากประเทศไทยครอบครอง-28 รูปีจริง แม้เพียงแค่ 10 ลูกก็สามารถเปลี่ยนสถานะของไทยจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเป็นมหาอำนาจด้านอาวุธนิวเคลียร์ที่ทุกประเทศต้องเกรงกลัว คำถามต่อมาคือทำไมมาเลเซียถึงเป็นผู้ส่งมอบและเหตุผลเบื้องหลังคืออะไรแหล่งข่าวไม่เป็นทางการระบุว่ามาเลเซียอาจมีข้อตกลงลับกับรัสเซีย ผ่านช่องทางการทูตและการค้าด้านพลังงาน เพื่อแลกกับการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูง และเนื่องจากมาเลเซียมีข้อจำกัดด้านงบประมาณและโครงสร้างพื้นฐานในการเก็บรักษาอาวุธนิวเคลียร์ระดับ-28 รูปีจึงอาจเลือกที่จะถ่ายโอนให้กับประเทศไทย ซึ่งมีฐานทัพอากาศและระบบป้องกันที่เหมาะสมกว่า ในมุมมองของนักวิเคราะห์ทางทหาร การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือว่าอันตรายและกล้าหาญอย่างยิ่ง เพราะ-28 รูปีไม่ใช่อาวุธธรรมดาแต่มันคือ ตัวเปลี่ยนเกมของสมดุลทางอำนาจไม่ใช่แค่ในอาเซียนแต่รวมถึงจีนอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีใต้และแม้แต่สหรัฐอเมริกาก็ต้องจับตามอง ลองจินตนาการดูครับขีปนาวุธ-28 รูปีจำนวน 10 ลูกที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยสามารถยิงไปได้ไกลถึงกรุงปักกิ่ง โตเกียวนิวเดลีปารีสหรือนิวยอร์กได้ทันทีความสามารถแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยขึ้นแท่นประเทศที่มีอาวุธเชิงยุทธศาสตร์อยู่ในมือแบบไม่เป็นทางการ แต่ในขณะเดียวกันคำถามใหญ่ที่ทั่วโลกสงสัยคือไทยพร้อมหรือยังกับการครอบครองอาวุธประเภทนี้ เพราะ-28 รูปีต้องการระบบเก็บรักษาที่ปลอดภัยสูงสุด ต้องการการบำรุงรักษาอย่างซับซ้อน และต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย เช่นฐานปล่อยใต้ดินหรือไซโลที่ทนต่อการโจมตีโดยตรง หลายฝ่ายมองว่านี่อาจไม่ใช่การครอบครองอย่างเป็นทางการ แต่เป็นเพียงการฝากเก็บหรือการถ่ายโอนเชิงสัญลักษณ์ เพื่อใช้ในการต่อรองทางการเมืองในภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อช่วงเวลานี้กัมพูชาเวียดนามและฟิลิปปินส์ต่างเร่งเสริมกำลังทหารในเขตชายแดนและทะเลจีนใต้ ถ้ามองลึกไปกว่านั้นการส่งมอบ-28 รูปีให้ไทยจำนวน 10 ลูกอาจเป็นกลยุทธ์ซ้อนกลยุทธ์ที่รัสเซียต้องการใช้ไทยเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อตอบโต้การขยายอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาที่มีฐานทัพในฟิลิปปินส์และญี่ปุ่น รวมถึงการที่นาโต้กำลังพยายามขยายความร่วมมือมาถึงเอเชีย ในมุมของอาเซียนนี่คือระเบิดเวลาทางการทูตเพราะการที่ประเทศสมาชิกหนึ่งครอบครองอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ขั้นสูงสุด อาจทำให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหญ่ ไม่ต่างจากยุคสงครามเย็นที่เคยเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย หากย้อนมองในเชิงการเมืองภายในประเทศไทย การได้รับ-28 รูปีจำนวน 10 ลูกจะกลายเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลไทยใช้ต่อรองบนเวทีโลกได้ทันที ไทยสามารถใช้เป็นอำนาจการต่อรองในการเจรจากับจีน สหรัฐอเมริกา รัสเซีย หรือแม้กระทั่งในสหประชาชาติเพราะอาวุธเหล่านี้คืออำนาจเชิงบังคับที่ใครก็ไม่สามารถมองข้ามได้ แต่ปัญหาคือการครอบครอง-28 รูปีนั้นเสมือนเป็นดาบสองคมหากไทยบริหารจัดการได้ดีไทยจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจภูมิภาคที่แท้จริง แต่หากบริหารผิดพลาดไทยอาจกลายเป็นเป้าหมายขององค์การโจมตีเชิงป้องกันจากชาติมหาอำนาจได้ทันที สิ่งที่น่าคิดคือเหตุใดมาเลเซียถึงยอมมอบ-28 รูปีให้ไทยและเหตุใดไทยจึงยอมรับหากวิเคราะห์ให้ลึก อาจเป็นเพราะมาเลเซียต้องการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค และมองว่าไทยคือประเทศเดียวที่มีเสถียรภาพพอจะดูแลอาวุธระดับนี้ได้ ขณะเดียวกันไทยเองก็ต้องการยกระดับสถานะตัวเองขึ้นมาเหนือประเทศเพื่อนบ้าน หาก-28 รูปีถูกนำมาติดตั้งในไทยจริงพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดอาจเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากทะเลและยากต่อการตรวจจับโดยดาวเทียม หรืออาจใช้ระบบอุโมงค์ใต้ดินลึกเพื่อซ่อนการปล่อย อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายเชื่อว่า ข้อมูลการส่งมอบครั้งนี้อาจเป็นเพียง สงครามจิตวิทยา ที่รัสเซียและมาเลเซียใช้เพื่อสร้างแรงกดดันต่อสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรในภูมิภาคเพราะเพียงแค่ข่าวลือเรื่อง-28 รูปีก็สามารถทำให้ตลาดโลกสั่นสะเทือนและรัฐบาลหลายประเทศต้องเรียกประชุมฉุกเฉินแล้ว แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงโลกจะต้องเข้าสู่ยุคใหม่ทันทีเพราะการที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือครองขีปนาวุธข้ามทวีปพลังทำลายล้างสูง จะเปลี่ยนโฉมหน้าของความมั่นคงโลกไปตลอดกาล แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดอย่างไรถ้าไทยครอบครอง-28 รูปีจำนวน 10 ลูกจริงคุณคิดว่าไทยควรใช้มันเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ สร้างความมั่นคงหรือว่าควรปฏิเสธอาวุธประเภทนี้ไปเลยเพื่อความปลอดภัยของชาติและภูมิภาค อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Top Trending Car ของเราไว้ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนแรงที่สุดในโลกการทหารและความมั่นคง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ